มีหลุมสิว ผิวไม่เรียบเนียน หรือมีขนคุดนะคะ เขาเป็นเจลล้างหน้าที่หมอผิวหนังแนะนำเป็นอันดับหนึ่งค่ะ เมนก็มาสิวก็ขึ้นทำไงดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวนะคะ มีประจำเดือนเนี่ยก็เหนื่อยแล้ว แถมยังเป็นสิวอีก มันช่างทำให้เราเนี่ยหงุดหงิดรำคาญใจจริง ๆ เลยใช่ไหมคะ แล้วบางคนนะเป็นสิวทุกเดือน เป็นสิวซ้ำๆเวลามีประจำเดือนนะคะ จนมันทำให้ผิวหน้าเรานะคะ แห้งหยาบขรุขระ มีแต่หลุมสิว มีขนคุด ผิวเนี่ยไม่เคยเรียบเนียนเลย ซึ่งมันทำให้เราทั้งเครียด ทั้งหมดความมั่นใจกันไปเลยใช่ไหมคะ ใครที่กำลังเจอกับปัญหานี้อยู่นะคะ แม่จ๋าขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ เจลล้างหน้าตัวช่วยสำหรับคนที่มีปัญหาสิว CeraVe SA Smoothing Cleanser เขาเป็นเจลล้างหน้าที่หมอผิวหนังแนะนำเป็นอันดับหนึ่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิวที่หน้า สิวที่ลำตัว ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ใช้ได้ค่ะ โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาผิวบอบบาง มีสิวผด หรือผิวแห้งหยาบ ผิวขรุขระ มีหลุมสิว ผิวไม่เรียบเนียน หรือมีขนคุดนะคะ น้องตัวนี้เหมาะมากๆค่ะ เพราะเขามีส่วนผสมที่ช่วยในการทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึก และปกป้องผิวไปพร้อมๆกันค่ะ 1นะคะ เขามีเซรามาย 3 ชนิดที่จำเป็นต่อผิวที่สกัดจากพืชธรรมชาติ ช่วยฟื้นฟูปราการปกป้องผิวให้กลับมาแข็งแรง ไม่ระคายเคืองง่าย แล้วก็ยังช่วยคงความชุ่มชื้นให้กับผิว 2 นะคะ เขามีไนอาซินามายช่วยในการปลอบประโลมผิวจากอาการระคายเคืองต่างๆ 3 ค่ะ เขามี hyaluronic acid ช่วยในการกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิว เวลาเราล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ย มันจะไม่รู้สึกแห้งตึงค่ะ หน้าจะยังคงความชุ่มชื้นนุ่มลื่น ไม่ตึงไม่เอียด และ 4 นะคะ น้องเขายังมี BHA แล้วก็ PHA ค่ะ หรือ 0.5% Salicylic Acid ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนค่ะ ใครที่มีปัญหาสิวโดยเฉพาะสิวอุดตัน รูขุมขนคุด น้องเขาจะเหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะเขาจะช่วยในการลดความมัน แล้วก็ช่วยลดการอุดตันของรูขุมขน CeraVe SA Smoothing Cleanser นะคะ ปราศจากน้ำหอม พาราเบน แอลกอฮอล์ และได้รับการทดสอบ Hypoallergenic นะคะว่า ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้และไม่ทำให้ผิวอุดตันค่ะ เมื่อใช้แล้วนะคะ ผิวหน้าจะยังคงความชุ่มชื้น ไม่ทำให้หน้าแห้งตึง เพราะเนื้อเจลจะเปลี่ยนเป็นเนื้อโฟม จะทำให้รู้สึกผิวนุ่มลื่น รู้สึกได้เลยนะคะว่าผิวเนี่ยไม่โดนทำร้าย ไม่ระคายเคือง ไม่ตึงผิว ล้างแล้วหน้าไม่แห้งค่ะ เพราะคุณสมบัติในการลดความมัน ลดการอุดตันของรูขุมขนนะคะ เมื่อใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ น้องเขาจะช่วยลดการเกิดสิวใหม่ ช่วยให้รอยสิวเนี่ยดูจางลง ลดสิวเกิดซ้ำ เพราะทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกถึงรูขุมขน ช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้น ผิวก็จะเรียบเนียนขึ้น เพราะผิวเราแข็งแรง ก็จะไม่มีสิวเกิดซ้ำๆค่ะ CeraVe SA Smoothing Cleanser นะคะ ใช้ได้ทั้งกับผิวหน้าแล้วก็ผิวกาย ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาผิวมัน ผิวบอบบาง รูขุมขนกว้าง ผิวขรุขระไม่เรียบเนียน มีหลุมสิว วิธีการใช้นะคะก็คือใช้เนื้อเจลเนี่ยนะคะลูบบนใบหน้าที่เปียกน้ำนะคะ เนื้อเจลก็จะเปลี่ยนไปเป็นเนื้อโฟมนะคะ แล้วก็ล้างออกใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นค่ะ หรือสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาขนคุดตามร่างกาย มีสิวตามร่างกาย มีสิวที่หลังนะคะ แนะนำให้ฟอกทิ้งไว้ 1-2 นาทีแล้วก็ล้างออก ก็จะช่วยลดปัญหาขนคุด สิวอักเสบตามร่างกายได้ค่ะ หรือสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาผิวธรรมดาถึงผิวแห้ง หรือผิวแห้งหยาบ มีสิวเสี้ยน สิวอุดตัน สิวผด หรือมีสิวเสี้ยน สิวอุดตันเล็กๆ หรือผิวหยาบกร้านไม่เรียบเนียนนะคะ อยากจะผลัดเซลล์ผิวให้เรียบเนียนมากขึ้นก็ใช้ได้ค่ะ เพราะเขามีส่วนผสมหลักอย่างที่บอกไปนะคะ ว่าช่วยในการทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึก และยังช่วยผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวใหม่ แต่อ่อนโยนต่อผิวค่ะ สำหรับใครที่กำลังเจอกับปัญหาสิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวช่วงมีประจำเดือน หรือสิวช่วงไหนๆ ไม่ว่าจะเป็นในผู้หญิงหรือผู้ชาย โดยเฉพาะใครที่เป็นสิวซ้ำซากเป็นแล้วเป็นอีก ลองมาหลายวิธีก็ยังไม่ดีขึ้น ลองหาน้องขวดนี้มาใช้กันดูนะคะ CeraVe SA Smoothing Cleanser เพราะเขามีส่วนผสมหลักที่ทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึก และยังช่วยปกป้องผิวไปพร้อมๆกัน ลดการเกิดซ้ำของสิว ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ผิวของเราก็จะเรียบเนียนขึ้นค่ะ และเขายังเป็นเจลล้างหน้าที่หมอผิวหนังแนะนำเป็นอันดับหนึ่งอีกด้วยค่ะ CeraVe SA Smoothing Cleanser นะคะ หาซื้อง่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านขายยา โรงพยาบาล ร้านที่ขายเครื่องสำอางใหญ่ๆนะคะ Boots Watsons Konvy Beautrium EVEANDBOY มีวางจำหน่ายหมดเลยค่ะ หรือจะซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือ Official ของ CeraVe นะคะ ใน TikTok ก็สามารถเข้าไปหาซื้อกันได้ค่ะ ใครที่กำลังกลุ้มใจเกี่ยวกับปัญหาสิว ไม่ว่าจะเป็นสิวช่วงไหน ผู้หญิงหรือผู้ชาย อยากหายจากปัญหาสิวพร้อมกับผลัดเซลล์ผิวใหม่ที่เรียบเนียนมากขึ้น ลองให้น้องเป็นตัวช่วยค่ะ CeraVe SA Smoothing Cleanser แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย